ดูรถเก๋งกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาดูกันว่ากันบ้าง วันนี้ลูกแพรมาพร้อมกับน้อง Mitsubishi Triton คันนี้เลย สีดำเดิมจากโรงงานนะพี่เป็นตัว 2.5 Mega Cab นะคะ ตัว GLX น้องมาพร้อมไฟคู่หน้านะ มาทั้งแบบไฮโดรเจนและโปรเจคเตอร์เลยมาคู่เลยนะคะ น้องคันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้รถปี 2019 นะพี่ แม็กและยางเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม็กเป็นขอบ 18 นะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้นะคะ น้องคันนี้เป็นแคปเปิดได้นะพี่นะ เป็นกระบะแคปเปิดได้นะคะ นี่ให้ดูเลยนี่พวงมาลัยน้องนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะพี่หน้าจอเครื่องเล่นนะคะ รองรับ CD MP3 AUX และ USB นะคะ เกียร์กระปุกนะพี่หัวเกียร์แต่งแล้วเรียบร้อยเบาะผ้านะจ๊ะ น้องคันนี้ตีตู้ลำโพงให้แล้วทั้งคันเลยนะคะ แต่งมาครบๆเลย เดี๋ยวเราไปดู ท้ายรถกันบ้างดีกว่า ท้ายรถน้องนะคะมาเลย น้องคันนี้นะ ไฟท้ายนะพี่เป็นแบบ LED นะจ๊ะ มาพร้อม บันไดขึ้นท้ายรถแบบนี้เลยนะคะ ตัวเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นแบบโครเมียมให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน น้องคันนี้นะคะ ดูเลยฝากระโปรงนะ หัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะพี่น้องคันนี้นะคะ เป็นตัว 128 แรงม้าเลยนะคะ รองรับน้ำมันดีเซลไบโอดีเซล B5 นะคะ เครื่องถังน้ำมันนะพี่ 2.4 ลิตรเลย ที่สำคัญนะคะ น้องคันนี้ผ่อนเบาๆมากเลยนะคะ อยู่ที่น้องราคาเต็มนะคะ 399,000 บาทนะพี่นะ ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 นะคะ แถมโปรช่วยผ่อนอีก 1 ปี มีรับประกันหลังการขายนะคะ บริการดูแลเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้อยากได้รถนะคะ แถมโปรได้ทั้งรถได้ทั้งโปรติดต่อเข้ามาเลยพี่จองรถแค่ 99 บาทนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูรถคันไหนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย